สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER เกมเมอร์กับเกม Ragnarok The Lost Memory นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปดูหมวกจากอีเวนต์เทศกาลมิดการ์ดของทั้ง 3 เมืองกัน จะเป็นยังไง ไปติดตามรับชมกันเลยครับ
In her, she's a diamond, I'm the rough.
โดยสำหรับอีเวนต์เทศกาลมิดการ์ดนะครับจะเกิดขึ้นในทุกๆ 15 วันนะครับ ซึ่งในแต่ละครั้งนั้นก็จะจัดตามเมืองที่แตกต่างกันออกไปครับ อย่างตอนแรกที่เกมเปิดตัวมาเลยเนี่ยก็จะจัดที่กิฟเฟนนะครับ ต่อมาก็เป็นพอนเทลล่าซึ่งเมืองต่อไปเนี่ยคาดว่าก็น่าจะเป็นเมืองมอลล็อกนะครับ โดยหากใครนะครับที่สนใจจะเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ Gem Store นะครับเป็นจำนวน 1,000 เพื่อทำการปลดล็อก Gold Pass นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะสามารถรับ quest จาก NPC ประจำอีเวนต์นี้ได้เป็นจำนวน 4 quest ต่อวันด้วยกันครับ แต่สำหรับสายฟรีก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะว่าก็สามารถที่จะร่วมอีเวนต์นี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าจะรับ quest จาก NPC ประจำอีเวนต์นี้ได้เพียงแค่วันละ1 quest เท่านั้นครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็มีข้อแตกต่างกันอยู่นะครับ ตรงที่ใครที่เปิด Gem Store ตั้งแต่ช่วงวันแรกๆนั้น ก็สามารถที่จะสะสมเหรียญเพื่อเอาไปใช้ในการแลกหมวกเนี่ยได้สูงสุดถึง 45 เหรียญด้วยกัน แต่สำหรับสายฟรีนะครับก็จะได้เหรียญสูงสุดเนี่ยประมาณ 15 เหรียญนั่นเองครับ เอาละครับทีนี้นะครับเราก็จะมาดูหมวกที่จะได้รับหลังจากที่เราเนี่ยเอาเหรียญที่ได้จากการทำ quest ในแต่ละวันมาแลกกันครับ โดยหมวกใบแรกนั่นก็คือ Small Bowling Band ครับ หมวกใบนี้เนี่ยมีความสามารถที่น่าสนใจนั่นก็คือจะมีการเพิ่ม STR แล้วก็ ATK รวมไปถึง skill ATK ด้วยนะครับ เหมาะสำหรับตัวโจมตีกายภาพระยะใกล้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Knight หรือว่าเป็น Monk เนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ หมวกใบต่อมานะครับเป็นหมวกเสาอากาศมีไฟฟ้าเปียๆรอบๆนะครับซึ่งเป็นหมวกที่เพิ่มค่า luck cri แล้วก็ฟรีดังนั้นนะครับหมวกใบนี้เนี่ยจึงค่อนข้างที่จะเหมาะแก่การเอาไปใส่ให้ตัวละครสายอาชีพ Archer และ Hunter นั่นเองครับ สำหรับหมวกใบต่อมานะครับเป็นหมวกที่มีลักษณะการใช้งานเนี่ยค่อนข้างหลากหลาย เนื่องจากว่าใส่ให้กับตัวละครได้ค่อนข้างหลายแบบครับโดยหลักๆเนี่ยอาจจะเหมาะกับตัวละครที่เน้นโจมตีระยะประชิด โดยที่จะเน้นในเรื่องของการสร้างความเสียหายอย่างรวดเร็ว มากกว่าการสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงนะครับอย่างพวก Thief Assassin Rogue หรือแม้กระทั่งกิโรติน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ยังสามารถที่จะเอาไปใส่ให้กับตัวละครสายโจมตีกายภาพระยะประชิดได้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยหากใครที่อาจจะมี damage จากไอเทมชิ้นอื่นๆแล้ว และอยากจะเพิ่มในส่วนของความเร็วโจมตีนะครับก็สามารถที่จะเอาหมวกใบนี้ไปใส่ได้ ดังนั้นนะครับตัวละครสายอาชีพ Swordsman Knight Blacksmith หรือว่า Monk เนี่ยก็สามารถที่จะเอาหมวกใบนี้ไปใช้งานได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ หมวกใบต่อมานะครับเป็นหมวกที่ค่อนข้างเหมาะแก่การที่จะเอาไปให้ตัวตีเวทใส่นะครับนั่นก็คือหมวก Flipping Angling นั่นเอง ที่บอกว่าค่อนข้างที่จะเหมาะแก่การเอาไปให้ตัวเวทใส่ก็เพราะว่าบวก INT นะครับแล้วก็ฮิตถึง 3%นอกจากนี้เนี่ยก็ช่วยลด damage จากการโจมตีระยะไกลลงอีกด้วย ดังนั้นนะครับพวกตัวละครสายอาชีพ Wizard High Wizard Sage และ Bard เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหมาะแก่การเอาหมวกใบนี้ไปใส่ครับ หมวกใบต่อมานะครับเป็นหมวกนกฟ้าที่ไม่ใช่หมวก Twitter นะครับแต่ว่าเป็นหมวก Fleer นั่นเองครับโดยหมวกใบนี้นะครับค่อนข้างที่จะน่าสนใจตรงที่นอกจากจะบวก STR แล้วก็ยังทำการเพิ่ม Max HP แล้วก็ MDef นะครับดังนั้นจึงค่อนข้างเหมาะกับตัวละครที่จะเอาไปใช้ในการแท้งให้กับปาร์ตี้นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น Swordsman Knight นะครับหรือแม้กระทั่ง Alchemist รวมไปถึง Crusader เนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้ครับโดยเฉพาะ Crusader เนี่ยควรใส่เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเนื่องจาก Crusader เนี่ยหลักๆแล้วจะมีพลังป้องกันกายภาพค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่ามีพลังป้องกันเวทค่อนข้างที่จะน้อยครับ หมวกใบนี้เนี่ยก็น่าจะเอาไปเสริมจุดอ่อนได้ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยทีเดียว และสำหรับหมวกใบสุดท้ายแต่ไม่ใช่ท้ายที่สุดนะครับ นั่นก็คือ Wild Pouring Rider นั่นเอง แน่นอนแหละครับว่าหมวกที่บวกพลังป้องกันนะครับ รวมไปถึงลดค่าร่าย และทำการเพิ่ม skill ที่เกี่ยวกับการฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยก็ต้องเหมาะกับตัวละครที่มีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตนั่นเองครับ ซึ่งในเกมนี้นะครับณปัจจุบันเนี่ยก็จะมี Alchemist นะครับแล้วก็มี Priest ดังนั้นนะครับหากใครที่ใช้ 2 ตัวละครนี้นะครับในการฟื้นฟูพลังชีวิตเป็นหลักในปาร์ตี้เนี่ยก็เหมาะกับการที่จะเอาหมวกใบนี้ไปใส่ให้ครับ แน่นอนครับว่าหมวกจากอีเวนต์นี้เนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้อย่างแน่นอนครับ เพราะว่าเราเนี่ยยังสามารถได้รับหมวกอื่นๆเพิ่มเติมได้อีกนะครับจากกล่องเทศกาลนั่นเอง แต่แน่นอนละครับว่าพอมันเป็นการกาชาเนี่ยโอกาสที่จะได้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ต้องบอกกันนะครับว่าหมวกที่มีโอกาสได้รับจากกล่องนี้เนี่ยบางใบเนี่ยมี status ดีกว่าหมวกที่เราสามารถแลกรับได้เลยซะอีกนะครับซึ่งจะมีหมวกอะไรบ้างนั้น และหมวกเหล่านั้นนะครับสามารถที่จะเปิดได้จากกล่องอีเวนต์กิจกรรมของเมืองอะไรนะครับ เรามาดูกันเลยครับ โดยหมวกใบแรกนะครับนั่นก็คือ Singing Bird ที่จะเปิดได้จากกล่องอีเวนต์ของเมืองมอลล็อกเท่านั้นนะครับหมวกใบนี้เนี่ยน่าสนใจกว่าหมวกที่เราสามารถแลกรับได้เลยตรงที่นอกจากมันจะทำการเพิ่ม INT ช่วยเพิ่ม damage ให้กับ skill แล้วนะครับมันยังช่วยลด cooldown อีกด้วย ดังนั้นนะครับมันจึงกลายเป็นหมวกที่ค่อนข้างที่จะเหมาะกับตัวละครสายเวทเป็นอย่างมากครับ หมวกใบต่อมาครับเป็นหมวกที่ทาสแมวเห็นแล้วเนี่ยจะต้องหลงรักอย่างแน่นอนครับนั่นก็คือ Cat Hat นั่นเอง ซึ่งหมวกใบนี้เนี่ยก็เป็นหมวกอีกหนึ่งใบที่จะได้รับจากกล่องของเมืองมอลล็อกเท่านั้นนะครับโดยจากความสามารถที่เราเห็นในตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มค่า luck นะครับรวมไปถึง crit damage เนี่ยแน่นอนละครับว่ามันก็จะมีลักษณะเนี่ยคล้ายๆกันกับหมวกที่เราแลกมาได้นะครับแต่จุดเด่นของหมวกใบนี้เนี่ยก็คือมันจะทำการเพิ่ม damage ให้กับ skill อีกด้วยนะครับดังนั้นนะครับมันก็เลยกลายเป็นหมวกที่มีความสามารถที่ค่อนข้างโดดเด่นกว่าหมวกที่สามารถแลกรับได้เลยอยู่พอสมควรเหมือนกันครับ สำหรับหมวกใบต่อมานะครับหมวกใบนี้เนี่ยก็น่ารักเหมือนกันนะครับนั่นก็คือ Snow Rabbit Knit Hat เอง หมวกใบนี้เนี่ยจะสามารถเปิดได้จากกล่องของเมืองคิฟเว่นเท่านั้นนะครับซึ่งความสามารถของหมวกใบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเหมาะกับตัวละครสาย support ครับเพราะว่านอกจากจะทำการเพิ่มค่า luck แล้วนะครับยังจะทำการเพิ่มนะครับผม damage เวทเนี่ยไปถึง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญนะครับ skill Recovery หรือว่าการฟื้นฟูพลังชีวิตก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ดังนั้นนะครับหากใครที่มี Priest หรือว่า Alchemist อยู่ในปาร์ตี้นะครับก็สามารถที่จะเอาหมวกใบนี้ไปใส่ให้ได้ อะไรที่สำคัญนะครับ มันยังดีกว่าหมวกที่เราสามารถแลกรับได้จากด้านหน้ากิจกรรมอีกด้วยครับ หมวกใบต่อมาครับ Flapping Angel Wing ใบนี้นะครับแน่นอนเลยครับว่าถ้าเห็น status แล้วเนี่ยก็พอจะนึกออกแล้วใช่ไหมนะครับว่าเหมาะแก่การเอาไปใส่ให้ตัวละครตัวไหนครับบวก STR นะครับเพิ่ม MDEF แล้วก็เพิ่ม ASPD หรือว่าความเร็วในการโจมตีแบบนี้นะครับเอาไปใส่ให้ Swordman หรือว่า Knight หรือว่าจะเป็น Monk เนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้ด้วยเช่นเดียวกันครับซึ่งหมวกใบนี้นะครับสามารถที่จะเปิดได้จากกล่องในเมืองพอนเทล่าเท่านั้นครับ หมวกใบต่อมาครับทาสแมวต้องชอบอีกแล้วครับ เพราะมันเป็นหมวกแมวอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือ Koneko Hat ครับโดยสำหรับหมวกใบนี้นะครับ เป็นหมวกที่จะได้รับจากกล่องเมืองพอนเทล่าอีกแล้วนะครับ ซึ่งความสามารถนะครับก็จะทำการเพิ่ม AGI นะครับ บวกค่าฟรี แล้วก็ลด damage ที่ได้รับจากการโจมตีระยะไกลลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงค่อนข้างที่จะเหมาะกับตัวละครสายโจมตีระยะประชิด แต่เน้นการโจมตีแบบรวดเร็วแล้วก็เพิ่มการหลบหลีก อย่างพวก Thief Assassin นะครับ Rogue แล้วก็ Guillotine นั่นเองครับ สำหรับหมวกใบต่อมานะครับนั่นก็คือ Unicorn Decoration ครับเป็นหมวกที่จะได้รับจากกล่องของเมืองมอลล็อกนั่นเอง โดยหมวกใบนี้นะครับนอกจากจะทำการเพิ่มค่า INT นะครับแล้วก็เพิ่ม damage ให้กับ skill แล้วนะครับหนึ่งอย่างที่แตกต่างจากหมวกใบก่อนหน้าเนี่ยก็คือหมวกใบนี้เนี่ยจะทำให้ตัวละครสายโจมตีเวทนั้น สามารถที่จะร่าย skill นะครับทำให้ใช้งาน skill ได้เร็วขึ้นนั่นเองครับแต่ข้อเสียของหมวกใบนี้เนี่ยก็คือมันไม่มีการลด cooldown นะครับ ดังนั้นหากอยากจะได้ลด cooldown เนี่ยก็ต้องไปเลือกหมวกใบก่อนหน้าครับ แต่ถ้าอยากจะได้ลดร่ายเร็วๆเนี่ยก็ต้องเป็นหมวกใบนี้แหละครับ สำหรับหมวกใบต่อมาครับ Chicken Hat ใบนี้นะครับจะได้รับจากกล่องเมืองกิฟเฟนเท่านั้น ค่อนข้างที่จะเหมาะกับตัวละครสายโจมตีระยะประชิดที่อยากจะให้ยืนรับ damage ได้บ้างนะครับ เพราะว่าหมวกใบนี้เนี่ยนอกจากจะทำการเพิ่ม DEX เพิ่ม Hit แล้วนะครับก็ยังบวก Max HP ให้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเหมือนกัน ดังนั้นนะครับหากใครที่มีตัวละครสายอาชีพ Blacksmith หรือ Monk นะครับก็สามารถที่จะเอาหมวกใบนี้เนี่ยไปใส่ให้ได้ครับ หมวกใบต่อมาครับ Ghosting Tail Hat นะครับ หมวกใบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหมาะกับตัวละครสายโจมตีกายภาพระยะใกล้นะครับที่สามารถแทงได้แล้วก็ทำ damage ได้ครับ เพราะว่าจะทำการเพิ่ม STR นะครับ เพิ่ม MDEF แล้วก็ DEF ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยหมวกใบนี้จึงค่อนข้างที่จะเหมาะกับตัวละครสายอาชีพ Swordman หรือว่า Knight สำหรับใครที่จะเอาไปเป็นแท้งกึ่ง damage นะครับ รวมไปถึง Crusader เนี่ยก็สามารถที่จะเอาหมวกใบนี้เนี่ยไปใส่ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ แต่ถ้าใครนะครับอยากปั้นตัวละครให้กลายเป็นแท้งแบบแท้งจ๋าเลยเนี่ยก็ต้องหมวกใบนี้ครับนั่นก็คือ Jitterbug Cap นะครับซึ่งหมวกใบนี้เนี่ยมีความสามารถค่อนข้างน่าสนใจครับนั่นก็คือจะทำการเพิ่มค่า VIT นะครับผมทำการเพิ่มพลังป้องกันกายภาพนะครับแล้วก็ลด damage ที่ได้รับจากการโจมตีระยะไกล ซึ่งหมวกใบนี้นะครับก็จะได้รับจากเมืองพอนเทล่าเท่านั้นครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหมวกที่จะได้รับจากอีเวนต์ในครั้งนี้ ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าหมวกแต่ละใบเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มีความน่าสนใจทั้งนั้นเลย โดยเฉพาะหมวกที่ได้รับจากการสุ่มกล่องนะครับแน่นอนแหละครับว่ามันอาจจะได้ยากสักหน่อยนะครับซึ่งหากใครนะครับที่อยากจะลองสุ่มกล่องเพื่อหาหมวกที่ตัวเองต้องการเนี่ยก็อย่าลืมเช็คด้วยนะครับว่ากล่องจากอีเวนต์เมืองนั้นๆมีโอกาสที่จะ drop หมวกที่เราต้องการหรือเปล่านะครับอย่างเช่นถ้าเราอยากจะได้หมวกเวทที่อยู่ในเมืองมอลล็อกแต่เราไปเปิดกล่องของพอนเทล่าเนี่ยยังไงก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ แต่ถ้าจะเอาแบบ safe ๆนะครับก็อาจจะเปลี่ยนเป็นการแลกหมวกนะครับที่อยู่หน้าอีเวนต์สักใบหนึ่งส่วนแต้มที่เหลือเนี่ยก็เอาไปแลกกล่อง อันนี้ก็เป็นวิธีที่ปลอดภัยดีครับ ซึ่งหากใครนะครับที่สนใจอยากจะร่วมอีเวนต์นี้นะครับแต่ว่ายังขาด Gemstone สำหรับเปิด Gold Pass เนี่ยก็สามารถที่จะไปเติมที่ร้าน Jupigo Shop ได้นะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางร้านก็เปิดให้บริการเติมเกม Ragnarok The Lost Memory นี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ ซึ่งนอกเหนือจาก Gemstone นี้นะครับก็ยังมีในส่วนของ Game Cash ให้บริการด้วยสำหรับใครที่อยากจะเติมแพ็คอื่นๆนั่นเอง ซึ่งหากใครนะครับที่สนใจอยากใช้บริการเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ทั้ง 2 ช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ของ Jupigo Shop หรือว่า Official Line @Jupigo เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์รายละเอียดเพิ่มเติมเอาไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ และก่อนจะจากกันไปครับ ผมอยากรู้จังเลยว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่เนี่ยเลือกวิธีการซื้อหมวกที่อยู่หน้าอีเวนต์หรือว่าใช้วิธีการสุ่มกล่องกัน แล้วส่วนใหญ่ที่สุ่มกล่องเนี่ยได้หมวกที่ต้องการกันหรือเปล่านะครับคอมเมนต์มาบอกผมสักหน่อยนะครับและสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ